ความคิดนะครับในความคิดของลุงช่างกับ
ถ้าไม่จริงถ้าไม่จริงจังเนี่ยลูกน้องก็คงไม่ออกมาพูด
ไม่เคยดูถูกดูแคลน
นะ บอกเลยนะ
นะ ไม่เคยดูถูกดูแคลนงานอาชีพที่เป็นอาชีพสุจริตนะครับ
ใช่ครับผม
ยกเว้นงานที่จะต้องไป
เลอะเทอะใช่ไหมมันยิ่งกว่าเลอะเทอะอีก
ว่าแต่คนอื่นเขานะครับว่าแต่คนอื่นไปดูไปด่าไปว่าเขาไป
นะ
ละลานเขาด้วยวาจานะลุงช่างไม่ทำหรอกไม่อยากทำนะครับบางทีอดไม่ไหวอย่างวันนี้อดไม่ไหวเพราะเห็นคอมเมนต์แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องไลฟ์อธิบายหน่อยไลฟ์อธิบายให้เข้าใจหน่อยว่า
อืม
ก๋วยเตี๋ยวไม่เจ๊ง กาแฟไม่เจ๊งนะครับต่อไปก็จะมีอีกนะครับต่อไปจะมีอีกจะมีร้านอาหารตามสั่งนะเป็นอาหารตามสั่งอยากทานอะไรทำให้นะครับถ้าเรามีวัตถุดิบ นั่นคือแนวทางครับแนวทาง
คือเขาทำให้ทุกอย่างเนี่ยนะครับ
และเป็นอาชีพสุจริต
ช่างใหญ่เขาทำให้ทุกอย่างแอดก็บอกแล้วว่าเขาก็ทำมาขึ้นมาก็เพื่อ
นะที่ รับค่า
FC นั่นแหละนะครับ
เขาเรียกว่าอะไร
เออ
ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา
ไปตรวจ
ไม่อายทำกิน อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
<laughs> ไปตรวจสอบอ่ะเออให้ไปตรวจสอบสิ
ใช่ไหมครับ เรื่องพวกนี้มันอยู่ในใจลุงช่าง
คนเขาตรวจทั้งประเทศอ่ะนะ
กับป้าสวนผักมาโดยตลอด
ไปตรวจได้นี่จะมีปัญหาอะไร
เราไม่เคยที่จะไปหมิ่นเงินน้อย
เออเราก็ทำได้เราจุดธูปแล้วก็ไปบอกได้นี่ไง
เคยคอยวาสนา และก็ไม่อาย
จุดธูปแล้วก็มีตัวเลขขึ้นมาไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะใครก็ทำได้
ส่วนในคนที่นั่ง
เออใครจะซื้อก็ซื้อใครไม่ซื้อก็แล้วแต่
ชอบดูคนอื่นเขานะ ทำเป็นกับเขาบ้างหรือยังก็ไม่รู้
คนที่เข้าไปรวบไปจับน่ะ
แต่คงทำไม่ได้หรอก
นะ มันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่เขาไปจับอ่ะ
ลุงช่างคิดว่าคนพวกนั้นคงทำไม่ได้ นะ เพราะว่า
ก็คือคุณไปแปะไอ้
ปัญญาไม่มี
พวกไอ้เล่นการเล่นเว็บพนันหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับเขาถึงไปจับ
ปัญญาไม่มี ทำแล้วก็คงทำไม่สำเร็จ
แต่คนที่บอกใบ้หวยทั้งประเทศ
หนึ่งแหละปัญญาไม่มีสองขี้เกียจ
นะ คุณจะเชื่อก็ได้คุณไม่เชื่อก็ได้ก็เราไม่ได้ไปสนใจนะเขาก็บอกว่า
สาม
เออให้ใช้วิจารณญาณนะครับในการชมเขาก็พูดอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่ถนัด ไม่อยากทำ อย่างเงี้ยนะครับ
นะ เออมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ FC มันจะเป็นซีเรียสอะไรขนาดนั้น
คุณดวงเดือนอาจหารนะครับเราก็เป็นแม่ค้าจาลุง
เออ มัน
ทำไม่ได้
มีแต่ความรู้ความรู้ช่วยไม่ได้ FC
ดีค่ะโอ้ครับลุง
ความรู้ช่วยไม่ได้เอาตัวไม่รอดด้วยซ้ำไป
ดีด้วยครับ กรุณีสวัสดีครับ
เอาจริงๆเออ
คุณลลิตาสั่งไปจะแวะเวียนไปกราบไหว้
เสียดายก็ทำไงได้ล่ะ เขาเกิดมาเขาเป็นแบบนั้น
ครับ ยินดีต้อนรับครับคุณพรศักดิ์พันสวัสดีครับคุณมานิวเดย์สวัสดีครับ
ถ้าคนเขา คิดได้นะคนเขารวยคนเขามีจิตใจที่ดีงามป่านนี้เขารุ่งไปแล้วแอดบอกเลยนะ
พอใจจันทมา MLM นะครับ MLM นะครับ
เขาทุ่มเทให้กับงานของเขาที่ทำอยู่เนี่ยทุ่มเทเต็มที่
L N M M M นะครับ ไปครับ หยดน้ำแก้วเรานี่ขายกาแฟไม่ได้เหมือนลุงเลยครับผม
ทำเต็มที่ แล้วก็อะไร
เป็นรอยตรงมุมปาก
ทำเต็มที่ทุ่มเต็มที่ใช่ไหมแล้วก็ตั้งใจทำงานเต็มที่
เป็นรอยย่นเป็น
เพื่อเขาจะได้ไม่ได้เสียเงินฟรี
ริ้วเยอะมาก ปากนะครับ
รับรองงานไม่เยอะ ไม่มีขาดมือหรอก ถ้าคุณทำงานละเอียดมีฝีมือทุกคนก็จ้างทั้งนั้น
นะครับอ่านก่อน
แต่นี่โหลยโถ้ยนะครับ
มันผอมหรือมัน จะลองดูไหมตัวเองรู้จะ
ทำงาน ไม่เข้าตาไม่ได้เรื่องไม่มีผลงานใดๆสิ
พักผ่อนบ้างเหนื่อยก็พักดูแลตัวเองบ้างจะทาครีม
คือ ทำไปก็เสีย เงินไปเฉยๆ
ด้วยตาก
เขาจะทำไหมถามแค่นี้เนี่ย
บ้างจะทาครีมด้วยบ้างมาตากแดดมากแล้ว
เขาจะจ้างไหม
มันจะเป็นริ้วรอยนะครับแบบนี้แหละ
อย่างเรามา จ้าง ช่างมาทำงาน
ว่า
มาสร้างบ้าน
ไม่ต้องห่วงครับ
ถ้าช่างเขาทำไม่มีฝีมือ
ผู้ชายตัวจริงครับ
แอดไล่แห่ไปแล้ว
นะครับ ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เป็นฝ้าหรอกนะครับ
เอาจริงๆบอก
ร้อยทั้งร้อยนะครับผู้ชายไม่เป็นฝ้า
ถ้าทำงานนะลื้อเนี่ย
คนที่เป็นฝ้า
นะลื้อแล้วก็เสียของเสียอะไรเสียเวลาอีก
เพราะผู้หญิงก็จะชอบทานยานะ
แล้วเราจะให้เขาทำทำไม
ผู้หญิงก็จะชอบทานยา
ก็ต้องเปลี่ยนช่างไป
ทานยานู่นยานี่นะครับโอกาสที่เป็นฝ้านะ
ไม่เอา ทำมันต้องทีเดียวจบ
ฝ้าตื้นฝ้าลึก
ถ้าทำไม่จบทีเดียวก็อย่ามาทำมันเสี
นะรู้หมดแหละ ฝ้าตื้นคืออะไรฝ้าลึกคืออะไรนะครับฝ้าตื้นรักษาได้ไหมฝ้าลึกรักษาได้ไหมรู้ครับรู้นะครับไม่ใช่ว่าไม่รู้แต่ผู้ชายร้อยทั้งร้อยนะครับ
ยของเสียงานเสียเงินด้วย เสียเวลาอีกต่างหาก เพราะฉะนั้น
น้อยคนนักที่จะเป็นฝ้า
เอาบอกง่ายๆนะ FC เราคงจะ ต้องพูดกันล่ะนะ
พี่รัฐ น้องๆมนทาสวัสดีจ้าครับ
มันคือ
คุณวีที
มันยอมกันไม่ได้ เอาพูดง่ายๆนะ
นะครับพี่ทิพย์นะครับลุงทำงานหนักไม่ดูแลตัวเองเลยครับวันนี้ขึ้นตากแดดนะครับขึ้นตากแดดที่ ทำน้ำพุให้ปู่นะครับ ทำให้ปู่ ลุงก็ขึ้นไป ดู ดวงตาองค์พ่อปู่นะครับ วันนี้มีโอกาสได้ขึ้นไปยกมือสาธุนะครับต่อหน้า องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชได้ไปทำความสะอาด ตามซี่ฟันขององค์พ่อปู่นะครับทำความสะอาดให้ท่าน เพราะมันมีรังนกเข้าไปอยู่นะครับ
เดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะครับ FC นะ
แล้วก็มีอะไรต่างๆก็ไปทำความสะอาด
ค่อยดูต่อไปว่ามันจะทำยังไง
ให้
ว่า แล้ว
เนื่องในวันปีใหม่ไทย
หลังสงกรานต์เนี่ยมันจะมา
วันนี้ก็ภูมิใจนะครับที่ได้
มันจะมาหรือเปล่า
ขึ้นไปทำความสะอาด
มันจะมาหรือเปล่าหลังสงกรานต์นะครับ
ได้พ่นน้ำนะครับลุงก็
เอาที่มันสบายใจมันจะมาหรือเปล่า
สัมผัสน้ำคนแรกด้วย ครับที่ไหล ผ่านสรีระองค์พ่อปู่นะลุงเป็นคนรักคนแรกนะครับก็สาธุนะครับ
นะ
ทีนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับได้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีหน้าที่การงานนะครับที่
แอดกลัวมันจะขี้โม้นะสิ FC นะ บอกตรงมันกลัวมันจะขี้โม้
ตั้งใจที่หวังนะครับแล้วก็
เอาแค่ฝั่งเดียวกันนะมันช่วยได้แค่ไหนถามแค่นี้
ขอให้มี โชคมีลาภนะครับ มีเงินทองไหลมาเทมา
ขนาดเอาง่ายๆ FC นะฝั่งเดียวกันมันยังไม่จ้าง
นะครับ
<laughs> เอาง่ายๆดีกว่านะ
ให้กับทุกท่านนะครับ
ฝั่งเดียวกันเขายังไม่จ้างแสดงเขาก็ไม่มั่นใจฝีมือว่าง่ายๆเขาก็ไม่เอา
ก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้วันที่ 13นะครับพรุ่งนี้วันที่ 13 เมษายนพ.ศ.
เอามาพูดคุยได้แต่ไม่จ้าง
2567 พรุ่งนี้
กูเสี่ยงนะครับเสี่ยง
เป็นวันเสาร์นะครับเป็น 5 ค่ำเดือน
เขาไม่จ้าง
5 เป็นเสาร์5นะครับ
จบไหมล่ะ
เป็นเสาร์5 ซึ่ง
เขาทำไมไปเอาคนอื่นเขาไม่เชื่อ
กว่าจะมาตรง
ไม่เชื่อความสามารถ
ใช้เวลาหลายหลายปีนะครับ
ความสามารถไม่มี
กว่าจะมีเสาห้าอีกเขาบอกว่านู่นน่ะยาวไปจนถึงปี77นะครับอีก10
นะ
ปีข้างหน้าจะมีนะเสาห้า
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไป สนใจแล้วนะครับ
พรุ่งนี้ก็เป็นวัน ปีใหม่ไทยที่
ใครจะไปสนใจ
เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งเป็นอีกวันพิเศษอีกปีหนึ่งนะครับนะวันที่ตรงวันเกิดไม่ใช่ดิ
ใน FC นะครับ
วันปีใหม่ไทย13 เมษายนที่ตรงกับเสาร์ห้านะครับพรุ่งนี้นะครับก็รักษาสุขภาพนะครับ ท่านใดที่เดินทางกลับบ้านนะครับมาต่างจังหวัดมาเที่ยวนะครับมาต่างจังหวัดมาพักผ่อนนะครับมาเยี่ยมบ้านเกิดนะครับก็ขอให้เดินทาง
ดูเอาแล้วกันนะครับ
โดยสวัสดิภาพนะครับทั้งไปและกลับนะครับ ก็
ก็เราก็ได้เห็นแหละนะพฤติกรรมการกระทำของคนพวกนี้นะบอกตรงนะครับ
ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะลุงก็กลับบ้านก็ ทำงานที่ กรุงเทพและปริมณฑล เดินทางกลับบ้านทุกเทศกาลนะเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ ออกพรรษานะก็จะเดินทางบ่อยๆนะครับก็รู้ว่า จะต้องนั่งรถนะครับรถที่
นี่แหละ FC นะครับ
วิ่งออกต่างจังหวัดเนี่ยนะต้องติดยาวเหยียดนะครับต้องนั่งอยู่ในรถตลอดทั้งวันนะครับทั้งคืนด้วยนะครับหลายสิบชั่วโมงนะครับ
อ่ะก็ ดูเอาแล้วกันก็คิดว่าช่างใหญ่เขาคงเตรียมรับมือไปเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ งานนี้นะ คงเตรียมรับมือไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่า เรื่องของ ที่มันจะมาร้องเรียนเนี่ยนะครับ นะเอาให้มันเป็นเรื่องๆไปนะครับมีกี่เรื่องบ้างนะ <laughs> นะมีกี่เรื่องเยอะรู้สึกจะเยอะไปหมดอ่ะ นะ ขนาดเรื่องงานวันเกิดอ่ะมันยังจะไปร้องเรียนเลยนะคุณประกาย ใช่ครับผม ถูกกับใครที่ไหนอ่ะ มีลูกน้องก็หนีหมดเขาอยู่ด้วยไม่ได้หมดอ่ะไปหมดคนละทิศละทาง ก็ดูเอาแล้วกัน นะ ดูเอาแล้วกัน FC นะ ยาก ฝั่งเดียวกันเขาก็ยังไม่ คบทำไมคบเพื่อผลประโยชน์ <coughs> ทำเพื่อผลประโยชน์ทำทำไมนะครับ <coughs> เขาไม่ได้จริงใจกับใครสักคน นะ มีแต่คนอื่นเขาจริงใจด้วย นะตัวเองไม่ได้จริงใจกับคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่คบเขาก็ไม่คบเขาก็ต่างคนต่างไปก็อยู่ก็เสียเปรียบ นะ ก็นั่นนะสิมันจะไปร้องเรียนอะไรอ่ะ <laughs> ฮะ จะไปร้องเรียนอะไรถามแค่นี้นะครับจะไปร้องเรียนอะไรนะ คุณราดิตนะครับสวัสดีครับผมนะ จะไปร้องเรียนอะไร ก็ยังไม่รู้เหมือนกันมันบอกจะมาด้วยตัวเอง แอดไม่เคยเชื่อมันเท่าไหร่หรอกนะครับไม่เคยเชื่อมันเท่าไหร่ จะมาด้วยตัวเองว่างั้น โอ้โหดูเอาเองแล้วกัน <coughs> ดูบันโมนะครับ ขนาดคนฝั่งเดียวกันเขายังไม่จ้าง นับภาษาอะไรคนฝั่งเดียวกันเขายังไม่จ้าง <laughs> ใช่ครับผม สาวไส้ออกมาโอ้โหแอดฟังแล้วโอ้โหแม่ง นะ คือน้ำใจไม่มี น้ำใจไม่มีมีแต่น้ำจิ้ม FC เอาง่ายๆคนเรามันต้องมีน้ำใจใช่ไหมคบกัน อย่างน้อยต้องมีใจให้กันเราไม่ได้คบเพื่อหาผลประโยชน์นะเราคบเพื่อจะสร้าง มิตรไมตรีต่อกันสร้างสรรค์คือให้เขาอยู่กับเรานานๆนะ เอ่ยปากคำเดียวเขาก็มาแล้ว อย่างแอดเนี่ยเรียกลูกน้องมาเนี่ยมาช่วยเนี่ยโอ้ยมันมาเลย มันหลีกคือมันสละงานของมันมาให้เลยอ่ะมันมาเพราะเราเต็มที่กับมันไง มาช่วยทำงานเฮ้ยนี่ทำงานนี้หน่อยนะอยู่บ้านทำงานนี้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลงมานะครับช่างใหญ่นะ ช่างใหญ่ไปแล้ว นะ บอกได้เลยว่า มันมาทำงานเนี่ยเราทั้งเลี้ยง เงินได้เงินก็ได้เลี้ยงก็เลี้ยงนะเห็นไหม นี่ ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าเรามาทำงานให้เราใช่ไหมเราก็ต้องให้เขาเต็มที่แต่อันนี้จะเอาเขาอย่างเดียวเอาเขาอย่างเดียว นะ มันก็ไม่ได้ไง มันก็ไม่ได้ไงเพราะว่าถ้าเกิดเอาเปรียบกันไปมันก็อยู่กันไม่ได้ ทุกคนมันโตๆกันไปหมดแล้วมันก็ รู้นิติภาวะหมดแล้วนะ มันก็ทนไม่ไหวมันก็ไปต่างคนต่างแยกย้ายกันไป เห็นไหมล่ะ มันก็ชัดเจนตรงต่อไปมันก็คงไม่กล้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วครับมันรู้แล้ว ถ้ามันไม่รู้มันก็โคตรโง่เลย ไม่ใช่โง่ธรรมดามันโคตรโง่เลยเอาง่ายๆโง่หนักมากอ่ะ นะ แทนที่จะออกจากช่างใหญ่ไปเนี่ยแทนที่จะไปเจอ ไปสร้างสรรค์นะไปหาผลงานไปนู่นนี่ที่ไหนได้ ที่ไหนได้ หนีเสือป่าอะไรล่ะนะครับ ลำบาก FC นะครับไปก็ไปลำบากไปก็มีแต่ประเด็นมีแต่ปัญหามีแต่เสียตังค์ ติดหนี้ติดสินครับพลุงพลัง เพราะอะไร เพราะอะไร ก็ไปทำงานแบบนี้มันก็ต้องมีแต่เรื่องแต่ราวสิถูกไหมล่ะ ทำงานแบบนี้ก็หาแต่เรื่องแต่ราวนะ หาแต่เรื่องแต่ราวเพื่อมันทำอย่างนั้นเพื่ออะไร เพื่อหารายได้ นะ อ๋อ วันนี้เขาก็เข้ามาอยู่นะ วันนี้ก็เข้ามาให้กำลังใจอยู่ เห็นอยู่ เขาไลฟ์สดนะเขาเข้ามาให้กำลังใจอยู่วันนี้นะแอดเห็นแล้วเห็นแล้วล่ะ เขาก็เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ มากดให้แล้วขอบคุณมากครับผมนะครับ เข้ามาให้กำลังใจอยู่ แล้วก็รู้สึกจะให้สติกเกอร์มา1,000ด้วยนะ <laughs> โอ้ ทุ่มเขาจะทุ่มเทอยู่นะตอนนี้นะครับ ทุ่มเทอยู่ นะ ใช่ครับผมออกปากอยู่แล้วนะครับ มันชัดเจนอยู่แล้วคุณประกายก็ไปดูเอาเองแล้วกัน ใช่ไหม เราไม่ต้องพูดเยอะหรอกผลงานมีให้ชมกัน ไม่ต้องพูดเยอะ แล้วที่ผ่านมาเราก็ไปดูผลงานเขาแล้วกันพินาศ พินาศหมด อันไหนก็พินาศหมด ดูเอาเองแล้วกัน เราคงจะไม่ไปพูด ซ้ำเติมหรือว่าใครหรอกแต่ให้ดูจากผลงานเอาเองแล้วกัน คนเรามันเห็นผลงานกันอยู่ นะ เห็นผลงานสร้างสรรค์กันอยู่นะ <laughs> เพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดเยอะใครๆเขาก็รู้อยู่ฟังเดียวกันก็ยังไม่เอาเลยไม่ต้องถามหรอกคนที่อยู่ด้วยจะเป็นยังไงนะ ชัดเจนนะ FC ทำยังไงก็นะครับ